สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่นะครับเริ่มซ้อมกันหรือยัง พอได้เข้ามาดูแล้วพี่น้อง เอ๊ะเนี่ยมันงามเด้อ อืด เจอกันเลยย่างาม บ้าวตุ๋ยครับพี่น้อง
ก็เขาเตี่ย
เออ โอ้อย่างงามหาเลยพี่น้อง อ่ะเริ่มซ้อมกันแล้วนะครับ ผู้ใดจอม โอ้ยเจ้าบ่โทรบอกข่อยเนาะว่าเจ้ามาเนาะ อ้าวสวัสดีครับโอ้ บ่คือบ่คือ ฮะ ฮะ บ่คือ แม่นอยู่บ่
นี่แหละเนี่ยจับตะเล็กจะหางอะไรวะ
เด้ โอ้ให้ซี่ซี่ซี่ก็เป็นติ โอ้บ่รู้เลยเนี่ย แม่นบ่
จะรับมือก่อน
ไปหามาไส
หันอยู่นี่เหรอ
ฮะ เอาโอ้ยขี่ตัวนี้มาไหวเมื่อน้ำมันสามถังน่ะแต่ปีโลงนี่ น้ำมันแพง
แล้วมันมือบ้านๆอยู่นี่ไงสิ
ฮะ เออ
เอาคอยคอยว่าไม่ได้สิทธิ์เขาบอกว่าอ้าวคอยจมอยู่ดิ
โอ้ยข่อยก็ว่าว่างข่อยบ่หัวเจ้ามาเขาเขาบ่หัวเขาขอมาซ้อมมือไหนพร้อมข่อยบ่
เจ้าก็รู้ป่ะนี่
ฮะ
เจ้าก็รู้ว่าข่อยมา
เอา ข่อยเห็น ที่พูดได้พูดป่ะ
เห็นคลิปบรรยากาศบอก
ยิบ ยิบ
เออ
ได้เห็นแต่ว่าผมพูดว่าข่อยเห็นน้ำกินน้ำมือที่ยี่สิบสามคุณอ่ะ
บ่โอ้ยก็บ่บอกก็บ่โทรบอกข่อยว่ายังไกลข่อยเงียนขี้ดินอยู่
ยี่สิบสองยี่สิบสามคุณเนาะ โอ้แต่ว่ามันเป็นจอยเมื่อหรอบ่
ฮะ
เอาทองคำกวนไว้ทองคำกวนไว้
เออสาธุเอาละเออ
ข่อยว่าข่อยบอกอยู่นี่กับพ่อยังพ่อเขาว่าพ่อยังสิบก็บ่มาเอา
พูดเอาผู้ใดมีคนอยู่อยู่ติคำไว้
พี่ใส่
ที่นี่ล่ะ
โอ้ยหลายโพดเจ้าหลายปานใด
บ่บ่มี
เอา
ที่หาคนหรือว่า
ว่าหนีติ
หนียังไงไม่หมด
ว่ามีบ้านมีซองติเฮงเด้
บ่บ่บ่
ไปพงมาไปเลยติ
พยงไปแล้วก็มีพญาเบียกับอัน
ไปแล้ว เดี๋ยวพญาเบียร์ตัวรู้อย่าง
กับตูรูอยู่หันกันนี่เพิ่นเพิ่นไล่ไปแล้วนะนี่
อยู่นี่ก็ไอรินอยู่ไอรินกับพญายิ้มอยู่นี่
ส่วนเดี๋ยวนี้ปัญหามีปัญหาจะซุ่มนั่นเพราะว่าขยะกินแล้วเทลงน้ำขางน้ำหยังสอนแล้วเลยบ่ให้อยู่
อยู่ไสอยู่บ้านกาแฟ
อยู่หันเออเพื่อสิว่าแม่นพี่เปียวสิให้ไปอยู่พุ่นบ่อยู่เก่าพุ่นบ่
แม่
เอา พอดีเลยโอ้หยางามขนาดเลย
บาเนียนอยู่หมองร้านกาแฟเอาผ้ากันเอามันผ้าห่มไปขึงผ้าสากไว้เนาะเนาะไปตะเบิงเนาะคนขายเขาไปเขามาเนาะ เอาผ้าห่มไปขึงใส่หมองกระจกไว้
ไปแค่นั้นใส่ไปแค่นั้นพี่เป็นเด็กของเรา
แม่นอนพี่นอนของพญาบุตร
อยู่ในห้องซ้อม
อืม
โอ้แต่จันเอาตีเจ้านายเพิ่งอะไรออกแล้วเพราะว่านางตีเขาไปซ่อม
ของซ้อมดนตรีเนาะ เออนักดนตรีที่เขาไปซ้อมได้บัดนี้
นั่นกับพี่น้อง อันนี้แม่ครัวทำอะไรกิน
ของฟักใส่ไก่ กับปอมไก่ใส่ฟัก
โอ
ไม่ใช่คิด้ คอยเอาเอาเศษใส่กะละมังลงมันบ่เพราะว่าเขาจะไปเทลงสามาเจ้าออกมาบ่จักผู้ใดผู้ไปเทไปหันโอ้มาไงครับ โอ้กะละมังแดงไว้หัน ไปกินก็ตกเทค่ะขนาดกินได้จะไปเทลงหัน
เรียกกันว่าแดงใส่ไปดีเหรอ
นะ
เอาแม่เขาจะขอ
โอ้ที่แรกก็ใส่ไว้นั่นล่ะ
ยินน้ำออกให้เด้อ
ฮะ
ยินน้ำออกให้นะเห็นว่ากันเลยโอ้
ใจเจ้าสีแคนว่าต้องกินน้ำ
เออโอ้หนักเอา
กินน้ำสต๊อกก่อน
โอ้บ่คือบ่คือ
เอาเรื่อยมา
บ่
ต้องแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าจันบ่
เออบ่คือบ่คือ
แค่แข่งกันนะจันบ่
มูจองมาตั้งที่อะไรก่อน
หมอยี่สิบสอง
เอาขอน้ำสร้างปลาบ่เล่นมีเห็ดบ่เวียกบ่ทางบ้านบ่มีเลยติเฮงเลย
เมื่อไหร่เริ่มเฮ็ดยี่สิบสาม เอาเขาเอิ่นเขามาเนาะ
บ่
เออเขาเอื่นเขาเขาโทรนำมา
นะ
ที่แรกว่าสิมายี่ห้า
ที่บอกไปจะได้หมอหนึ่ง
เออ
เขาน้ำพริกมีอยู่เด้
ที่แรกว่าแต่โทรมาวันที่ยี่
น้ำพริกมีถุงหนึ่ง
ยี่สิบผมมามาวันที่ยี่สิบแหละ
นี่
เออ
มาเฮ็ดวันที่ยี่สิบสาม
มันไม่ได้เอาไว้นะ
มีอยู่เนี่ยแต่ว่ากินไม่ค่อยได้เปิดหรอกเขาเจ้าล็อกย่ำนั่น
อันนั้นเด้
นะ
พูดเลย
คอยนี่ละ
นี่ดิ
เด้ เอามาเบิ่ง เบิ่งให้กัน
แต่ถ้าเป็นหรอ
มันกินแน่เติมน้ำมันก็ได้กับว่า
โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเมื่อแต่มัน เอ๊ะเอียงหน่อยแกงเขาเป็นยังเนี่ย
เครื่องในไก่นมผสม
เครื่องเนื้อไก่สนองไม่ส้ม
คนกินเลยมัน
อาหารหยาไหม อันนี้ใส่เลยตัวนี้ เศษอาหาร โอ้ยไม่เป็นญาติดึงออกหรอก
เอาไว้ค่ะ
ไม่ละ
มันหนักเลย
ทางนี้มันกินกันอยู่แล้ว
ว่าสกีมันออกได้อยู่วันนี้มันออกไปแล้ว
เอาไปโดนเนาะ
จมหาเจ้าอยู่นี่เขาว่าก็บอกว่า
อ่าคือว่าบอกนะครับบอกติเศษอาหารคือว่าว่าคือ
ว่าจะทักไปหาเจ้าอยู่ที่มือนั่นเพราะว่าจะทักไปหาเจ้าสถานการณ์มันไม่ค่อยดี
ไปเร่งรีบเลยสถานการณ์ยังไม่ดีโอ้
สถานการณ์มันไม่ค่อยดีมาเลยนะ
ฮะ
แล้วมันเราสิบ่มาเอาบ่
เออไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกันผมไม่มีปัญหาอะไร
เขาว่าเขาบอกว่า
ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกัน
ที่เดียวไปยูโน่ไปอยู่เห็นเจ้าโพสเจ้านั่นละ
ฮะ
เดี๋ยวโทษเลย
ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกัน อ๋อพี่น้อง บ่คือครับบ่คือ บ่คือ เป็นข้าวต้มสิวะเนี่ย
ว้าว
เอออันนี้ตั้งหาก ครับพิเศษตั้งหากมั้ย โอ้ มาแปมเอ้าโอ้ยมามาแปมมาแปมตัวนี้ไหม โอ้เมียนบ่ล่ะ ฮะ ไม่ได้ยังมือละ
ทิปตัวมือละ
เอาให้ยังไงเนี่ย
ผมก็บ่รู้
เมาเมาเหรอเมา กินแล้ววัน
บ่แน่ใจ
อืมสิบกว่ามือแล้วเอ้ยมันต่อเฮีย เออเอา สูบไป มีก็ดีก็มีก็เห็ด
แม่น
เออ
มันมีอัน คนเหลืองอยู่นี่บ่
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า